เนาะ
เพิ่นมาหากินเพิ่นนี่
เบิด สิลงอยู่ไสแม่ ลงอยู่ไสวะ ฮะ สิลงบ้านไหน บ้านหอบ่โอเค
หามือเนาะเออเดี๋ยวสองมือห้วยคือกินหลายแท้
อย่ามือ
โดยโดย
งามเนาะ
นางกองเออเท่ากองเนาะ
ตาจะพัง
เท่ากี้เท่าสี อ่านางอุด นางมีนางนางจอย
เจ้า
นางเจ้า นางเคสฮะเคิดบ่เคสอ่านางเคสเท่าหัก นางพร อ่านาง
เพิ่นสิลงใช้นี่
จังหวะแหละเนาะ
คือว่าบ้านอาฮอว่าซั่น
ปันหอบ่
ถึงว่าเด้อ
เอาพี่น้องเนาะตอนเพิ่นโบกรถนั้นถ่ายน้ำบ่ทันพี่น้องเนาะ โอ้เต็มรถ <laughs> เอ๊บ เอ่อ
คือสิไกลเติบหน้าแล้วเพิ่นจึงนั่นนี่เนาะ
บ้านบ้าน
ยืดยืดก็ถามเราเบิ่งเราสิไปลงไส
ว่าจะ จะ จะบ้านหอก็พูดแล้วหอหนึ่งหอสองพูดแล้ว
ว่าว่าตาสิลงนั่งท่ากับบ้านเพิ่นบ่
อ่า
แล้วก่อนแล้วก่อน
โอ้เต็มเลยฮะเต็มเลยฮะ
เห็นบ่
เออเบิ่งหาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกคนเนาะ
คนบ่
เอาทางในก็หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดคนพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อเนาะวัดสุคนโอ้ยสบายดีสบายดี ไปพี่น้องเนาะตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปบ้าน อ่าตะนาง นี่ก็ติดตามทางพระอาจารย์เพิ่นมาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ในทางบ่อตาเองก็ขอกะทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอยู่ทางบางลาวบางไทยเนาะหรือว่าทางต่างประเทศนำ เอฟ ซี เบิดสมองสุบอนพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
อ่าเขามาเบิ่งมาชมก็เป็นกำลังแห่งใจให้แน่เนาะพี่น้องเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แน่
มื้อนี้รวมตัวกันพี่น้องเอ้ย
บ้านสะดุน
อ่ารวมตัวกันคือเก่ามื้อนี้
มื้อนี้
แต่ว่า
หมายถึงว่าเพิ่นนี่กล้าเพิ่นก็จื้อรถเฮาเด้เพิ่นจะกล้า
อันเนาะควัก
กล้าคอกนี่
ควักควัก
เออ
คือรถ
เพิ่นเพิ่นจื้อรถปกตินี่เอาสิกล้าขี่นำบ่ใช่
เออ
บ่กล้าขี่เลยเนาะ
เพิ่นจื้อได้เพิ่นจื้อรถอันนี้นะ
แม่นพอเห็นเราเคยเข้าไปเรื่อยเด้
เออเคยขับมาเรื่อยเพิ่นจื้อรถ
เออ
เออ
เพราะว่าตอนตอนอ่าเพิ่นอันนี้เนี่ยถ่ายน้ำบ่ทันพี่น้องเนาะอ่า
ปกติเห็นรถใหญ่นี่พากันเล่นหนีเลยเนาะ
โอ้ นี่บ่คอกดิ
อืม
อันนี้คอก
เพิ่นเพิ่นเคยเห็นนะ
เคยเห็น
เพื่อเพื่อเพื่อว่า อ่าเข้าไปหมู่บ้านเฮาสิไปนี่ไปจัก
ยันแม่นเท่านั้นแหละ จะเป็นบ้านนั้นแหละว่าตา
เนาะ
เพิ่นมาหากินเพิ่นนี่
เบิด สิลงอยู่ไสแม่ ลงอยู่ไสวะ ฮะ สิลงบ้านไหน บ้านหอบ่โอเค บ้านหอ
เออจื้อแล้วนะ
เออ
ก็หนานะนี่
ก็ได้
เออเออบ้านหอ
อ๋อแล้วก็บ้าน เคยบ่เจอคนว่ะ มันหลายบ้านมันหลายเพื่อนแหละเนาะ
บ้านอาหอเรา มันก็มีหอหนึ่งหอสองเจ้าบ่
แม่นบ่ตะนางแม่น
บ่
เออตะนางบ่
หนึ่งสอง
เอาหอเอาหอนี่มันฮอดฮอดก่อนตะนาง
ค่อยว่ากายแล้วจักบ่
ยัง
ยังมันลายโอ้โหเลย
บ่แต่
เนาะ
เออว่าโอ้โหนี่ลายก็ยังนี่
บ้านบ้านนั้นใช่ที่เขาเจ้าว่า
บัดนี้เอาหอคุ้มนั่นคุ้มนี่แล้วเนาะอ่า
อ่า มีลายบ้านโอ้โหเลย
ที่ว่าอันว่ามีห้านขายเครื่องนะห้านอันบ้านนั่นก็นั่น
ว่าเขาว่าเข้าไปเนี่ยมันฮอดบ้านของเขาสิไปเนาะ
รักกึ่ง
ยัง
ยังอยู่ยังอยู่
บ้าน
นี่
นี่จักเนาะ
เออนี่ว่าหอนี่
อ่าแม่นอยู่ได้ฮอดอยู่
อ่า แต่พูดแล้วไปจอดบนหมู่บ้านพุ่น
อ่า แม่นอยู่
คักคักในกระตาแม่เพิ่นนะยาวจู่ๆเลยอยู่ จะใช้ปวกมูลบ่ได้เดี๋ยวนี้
ไปใช้เนาะ
เนี่ยเพิ่นหาส่วนปลานั่นเด้นะใส่ปูใส่ปลาเพิ่น
นี่ยากเนาะ
แม่นอยู่นี่แหละ
เออนี่แหละ
เพิ่นสิเพิ่นก็สิบอกบอกว่าเนาะ
เพิ่นเพิ่นบอกอยู่แล้วเพิ่นเด้เราก็ซองเนี่ย เราเราซองทับมันบายบายอะสแตนบายเลย
เขาลงเขาอีกแล้ว
อ่าพี่น้องเนาะอ่าเรียกว่าหลายมือเลยนะพี่น้องบ่ตาก็บ่ได้คอยออกไปเวียกข้างนอกอ่าบ่จิตก็ให้น้ำตาโป่งอยู่อ่าคิ้วน้ำตาย่อยให้คิดฮอด
ลำแรกว่านาจ้ะนะ
แม่นอยู่แม่นอยู่
ดำหน้าน่ะหน้าเจ้าของแล้วแล้วว่าเสร็จยังแต่หน้าเขาทำแม่แต่ว่า
ยังนะ
ไม่ยังบาทนี่ป๊า
เอ๊ะเจ้านี่แหละ
ดโธ่ อืม ฮอดแล้วแล้วว่ะ
โอ้ยสิลงหาปลาอยู่นี่
เออสบายดีแม่ ไม่ยังถือกันยังไปใช้นั่น
ไปปลาบ่
ไปชอดปลาเออไปชอดอาเชีย แม่นบ่บาดนี้
สดเชีย
อ่าทางนี้ฝนตกแห้งเนาะเออเชียปลา <laughs> อ่า
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เออขอบใจ
ไป
ได้ได้ได้แม่ขอบใจขอบใจ
โอเค
ได้ได้ได้
เลยเลยเลย
ขอบใจหลาย
อ่า
โอเค โอเคโอเค
โอ้เพิ่นมาหาปลาว่าซั่นเนาะ <laughs> อ่าไปพี่น้องเนาะไปพุ่นละไปพบไปพ้อกัน อ่าอยู่หมู่บ้านอ่าตะนางบ้านนี้พี่น้องเอ้ยแต่ช่วงเฮาสิไปนี่ไป
ตะนางตะนาง บ้านตะนาง
บ้านอ่าที่เคยแจกเลยเนาะ
แม่
เอา ไปรอบนี้ก็มีเกลือบางพริกปลาแดกแป้งนัวแล้วก็ชุดจังซีบ ยังบ่ใช่
ไกลไกล
โอ้ <laughs> เนาะ อ่าก็ทางพระอาจารย์เพิ่นก็เคยเว้าว่าสิ มาแจกพี่น้องเนาะมาแจกแบบว่า อ่าเป็นน้ำปูน้ำปลาเกลือปลาแดกแป้งนัวสินะเพราะว่ามันไก่ตัวเมือง มันไก่บอนซื้ออ่าเครื่องใช้ของอยู่ของกินพี่น้องเลยเนาะ อ่าแบ่งปันกันอ่าเล็กๆน้อยๆอ่าก็ดีกว่าบ่ให้ได้พี่น้องเนาะ
จักเด้อ อืมความจักขึ้นเลย
ใช่
ขึ้นบ่ได้เนาะ
ปอโทบัดฝนตกช่วงสิมื่นเนาะบ่จิตจำบ่ใส่โซ่เนาะ
จักแล้ว แม่น
ต้องใส่โซ่หรือว่าตีนน้ำมันรู้จักกะ แต่ส่วนหลายแถวผู้ที่เพิ่นมักใส่โซ่ได้ เอาโซ่เขียนแทนล้อมันน่ะ
มันมัน
เกาะดีเนาะ
มันเกาะเนาะ
แม่นเกาะ
ยันมื่นเนาะ
เห็นเพิ่นทักโซ่ได้ แต่แต่ว่าขี่ตามทางสินี่ห่วยกลึบกลึมกลึบไปเลย
มันอาศัยว่าขี้ซ่า
แม่จะใส่ขี้ซะ
ขี้ซ่าบื้นเนาะ
เออ
ยางรถพายางเลยเนี่ย ขนาดยางรถบ่เตียง เสียแต่หกพันหายังเอาบ่อยู่เนาะ
โอ้ยเนาะ มันทางมันทานโคนแฮง
เพราะว่าเป็นทางไหนมันเป็นโลกหิน
เออ เลี้ยงงัวเลี้ยงมอพี่น้องเนาะ
มันบาดเลยเนาะ
สวนอ้อยสวนมันเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางนี้ ทางนี้ก็บ่แปลกที่เพิ่นอึดข้าวอึดน้ำเพราะว่ามันมีแต่ภูพี่น้องเนาะบ่ได้คอยเฮ็ดไร่ใส่นา เทื่ออยู่มีอยู่ดินดอนแต่ว่ามันบ่เหมาะสำหรับในการปลูกข้าวเฮ็ดนาพี่น้องเนาะเฮ็ดไร่หลายกว่าสินะก็ทางนี้ก็เลยแบบ ค่อนข้างที่ว่าคนอึดข้าวหลายพี่น้องเอ้ยเออ
แม่น
คนอึดข้าวหลาย เพิ่นกระทางให้คนก็โอ้ยเนาะขี้ดายต้นไม้เด้ฉันเห็น เอฟ ซี บางคนเพิ่นเม่นมาอยู่ได้พี่น้อง อ่าตัดอ่าไม้ทางให้ถ้าว่าบ่เฮ็ดให้ก็เจ้าก็บ่มีกินพี่น้องเนาะ อาศัยเอาหัวเอาให้อ่าพอได้
เนาะ ถือว่าดี
อ่าอยู่ได้กินเพิ่นก็ได้
แต่ว่ามันมีช่วงเขาเจ้าตัดอยู่จังเนาะ
แต่มี
มีมันก็มีอยู่แหละ
ช่วงนี้เขาเจ้าตัด
เออ
ตัดไปขายเลยเนาะ
ขายแล้วก็สานไม้อันนี้เด้ไม้พาไม้กระจาดเท่านี้ ไม้พุง
เออพาพาเนาะ
เออเพิ่นเพิ่นเอารถไถเหยียบด้วยบ่แซ่น
แม่นบ่
รวบรวบรถไถตีนเล็กเพิ่นน่ะเหยียบรีบ
เออ มีวิธีเฮ็ดเนาะ
เออเห็นอยู่เพิ่นสาน
เหยียบใจบัวบวบเลยเนาะ
แม่น
แล้วมันก็มาสอบมาแต่เฉพาะอันนั้นบัดนี้เนาะสอบติวนอกเนาะ
แม่นไม้บางๆนะ แม่น
สอบมันว่าตัวนั้นมันน่ะ ตัวเศษมันออก
เห็นเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่ได้
บ่ได้ยากว่าอันต้องพาต้องอย่างนี้เนาะ
บ่ สบายสบายเลย ไปจ้ะพี่น้องเนาะอ่านักน้อยไปสิว่าโอ้เนาะเวลายาวแท้ซั่น <laughs> บ่ได้ไปพ้อกันอยู่บ้านตะนางพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่า มาฮอดบ้านตานางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่า
บ่มีเมีย
เราว่าบ่เราว่าเราว่าข่อยเคยมีเราว่า แต่ว่าตอนนี้บ่มีชื่อเราอ่ะ อ่า อ่าน้องๆเพิ่นเนาะเพิ่นจื้อแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะว่ามา มาเรื่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะหมู่บ้านตะนางนี่ อ่า โอ้โถเนาะหัวเพิ่นตุ้ยคักกันเลย <laughs> ปอมึงแน่บ่เซน บางมีน่ะใหญ่คักดิ บางมีน่ะใหญ่ครับ ท่วมเยอะ เด้อสบายดีเด้อพ่อ <laughs> เด้อเด้อ ทางเบิดมีเซาสี่หลังคาใช่
เพราะว่ามันสิมีเฮียน เฮียนหนึ่งก็สิมีข้าวข้าวสาร ถุงหนึ่ง อ่า
สองโล
หาโล
ฮัลโหล
อ่าแต่ว่าเป็นข้าวเจ้าเด้ อ่า แล้วก็เครื่องพวกน้ำปลาแป้งนัวจังซี่นะถุงหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็เงิน เออเนี่ยเงินเงินนำสิให้เป็นเฮียนเอาเพราะว่ากันเป็นคนเฮาบ่รู้จักว่าผู้ใดเฮียนไหนแน่จังซี่นะ
โอเคให้หนึ่งสองสามคน
เอองานก็เลยต้อง ก็เลยต้องให้เจ้านี่แหละเป็นผู้พาไป เออ
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนไปเนาะ
ฮะ
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนครอบครัวไปสินะ มันใน เริ่มเริ่มต้น
เริ่ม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 จาก
เริ่มอ่า
ใช้ที่ว่านั่นนะถือของใส่ก็ดี
หาเอิ้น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 คนนึงมาถือมาแบกเขานะเออ ถือของ
อืม
นี่รอยุกสุกว่ะ
โอ้
สุกนี่
ยืมเพิ่นมา
รอสุกจะนี่
เออ แต่ว่าลมมันมีอยู่บ่ล่ะครับพี่ไม้ เป็นล้อตีนตันบ่ โอ้ยบงพี่ไม้เอ้ย อุ้ย เอ้ยน้ำต้นมันน่ะ
บง
เออ
บงบง
ปา โอ้โถมันบ่หล่นใช่บ่นี่ ฮะ มันเป็นล้อตันเด้ มันเป็นล้อบ่มีลม แม่นแม่น ยางตัน
เยี่ยมเยี่ยมเลยเด้
<laughs> ได้ป่ะครับพี่ไม้ พี่ไม้ว่าย่านบ่บงครับ ฮะ โอ้ย ผมเอาเด้ผม เป็นไรครับ ชิ้นอยู่บ่ได้บ่ได้บ่ บีแตกแล้วข้างนะ เอ่อลูกปืนลูกปืนเฮียแล้ว ได้เยอะได้เยอะครับ แต่ว่า มันก็สิลงเลงเนี่ยจักหน่อย หืม โอ้ยจะแต่พลาด ไข่น้ำ
ปืนกระแตกเมื่อไหร่
กลืมกำกลืมกำเยอะว่ะ
มาเอาอยู่นี่ก็ได้เนาะเจ้าหูจักเราผู้ใดอยู่เฮียนใด
แต่บ่มีนั่นเลยเนาะ
เออ
เฮ้ยบอต้าคือมืดคือฝนที่ตกแท้ของเจ้านี่
บ่มีนมเลย
เฮียนมาเฮียนละหลัง
อืม
เอาบิกจดจะได้มันลง
เออเพิ่นเอามิกเอาโชมาก่อน
เอาเอาบ้าง
แปลกแนวในมื้อนี้เนาะแจก
โอ้หรือว่าสิมายืนเรียกแถวอยู่นี่ได้บ่ครับ
กะ
บ่
กะแถวนี้นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวบนสิ
เอ อเพราะว่าในบ้านเพิ่นฮู้อยู่เด้เนาะว่า
เพราะว่า
โดยโดยโดย
คนคนเฮือนนี่คนเฮือนนี่
เออ กินเป็นบ่ กินเป็นเป็นบ่
<laughs> เออรถใหญ่เพิ่นมาบัดที่นี่ อ่า
ไม่ไม่เอารถมันออกไหมนั่น
อืมวิทย์อยู่ไอ้วิทย์อยู่ได้อยู่เนาะ
เหลือไว้ เครื่อง
อื
เครื่องอันไอ้เครื่องแป้งนัวอันผงชูรสเอามานำ
ม คุณ สุบรูปอยู่
ชุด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 
อืม
อ่าไม่ก็เอาเอาเอามาว่างนี่ก็ได้
ถือว่าตัวนี้สุด เกือบเป็นนัวเนาะ
เข้าใจกับพี่เข่าข้าวเหนียวมาแล้วได้สองสอบนะ
โอ้
แต่ตัวนี้เข่าผู้ใหญ่เพิ่นซื้อไว้ให้แต่โดนแล้วแต่ว่าเอาชุดมานำเลย พอดีมีโอกาสมากก็เอามานำเลยพี่น้องเนาะเข่าสองชุดเนี่ย เข่าไม่เคพอจีเพิ่นซื้อไว้ให้แต่โดนแล้ว
ขนมาพี่ก็ได้พระแสนมาใกล้ๆกันอีกอ่าขนขนมา
อ๋อจะไปพูดกันมั้งครับ
เออขนมาใกล้ๆเขาก็ได้ขนมาใกล้ๆเขาเออ
ตัวเพิ่นจดชื่อเลยได้อบัด
เสียงจับไปเป็นคู่เป็นคู่เลยเนาะ
โดยโดยโดย
อืม
คุณคุณเอ้ย คุณเอ้ยกระป๋อง โดยโดย
ปึ๊บ อ่า
แต่ถ้าน้องคุณคนซอย เอาไปลองเลยเนาะ
ใกล้ละใกล้ละ
ส่งต่อส่งต่อ
อ่า
ต่อพี่น้องเนาะคน
เบิดบอเบิดบอบัดที่นี่
ร่วมร่วมแรงร่วมใจกันเนาะสามัคคีคือพลังพี่น้องเนาะ
นี่ สามัคคีคือไว้แต่บ่สามัคคีคือนั่นแล้ว <laughs> อ่า
เออไปยังเนาะ
เบิดได้บ่ อยากจะมา
ข้าวเหนียวนะ
พี่น้อง
เบิดแล้ว
อืม
ชาวบ้านหมู่สี่บ้านตะนาง
กำลังใจนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ ให้ทางในบ้านพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวมีมาสมทบพร้อมได้พี่น้องเนาะ
เออมีสมทบบ่แซน
สองสอบ
เออใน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 บ้านเป็นผู้จดพอดีเลยว่าเฮียนหลัง
จดเป็นรายชื่อเด้อ
โดย
ใดเป็นหลังใดคงมีกัน
พอใจดิ
อ่า
อันนี้แบบว่ามอบให้แบบตามหลังคาเฮือน
ใช่ใช่พูดไปก่อน
ตามหลังคาเฮียนตามหลังคาเฮียนอ่า
เลยเนาะครับ แบบว่าทั่วถึงเบิดทุกผู้ทุกคน
อ่าเอาในบ้านเป็นผู้เอิ้นเลย
เอาไปนะมวย กระมือนะ
อ่าบุดบุด มาถือนี่ดอกไม้นี่
หน้าหน้าย่องหน้าย่อง
เออถ่ายแกะบ่
เอิ้นเอิ้นเอิ้นเอาเป็นรายชื่อเอาเนาะ
เออ
เออโดย
นี่เอาเนาะ
อ่านั่นแหละจัง
เอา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 เฮียนในบ้านก่อนเอาเฮียนในบ้านก่อนมันเอ่อจังอันนี้เอา เอาเฮียนในบ้านนี่ละก่อนนี่
ฮะพี่น้องเอ้ย
เออเอา เออเอาอันนี้ของในบ้านเด้อ อ่า
อัดอัดวิดีโอเลยเนาะ
ใส่มีผู้ถือบ่ล่ะ
เอาไปเป็นเฮือนเด้อพี่
เออนี่ละ
เอาเอาทั้งนอนบ่
น้องเด้อ
ว่าทั้งตั้งอะไร
ตั้ง
เออ
นี่คือของในบ้านเนาะ
โอ้ย
เออในบ้าน
แต่เรา
เอาลงชื่อในบ้านไว้วันนี้
อันนี้เป็นข้าวเหนียวป่ะครับ
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าโอ้
ข้าวเจ้านะครับครับพิเศษย่างดี
ข้าวสวยข้าวสวย
เออ
ข้าวหุงเด้อ
ซื้อไหนซื้อนี่เนาะเออมาเรียนซื้อนี่เด้อ อ่าเออ เอาในในบ้านเอ็นซื้อได้เฮี้ยนเฮี้ยนเฮี้ยนนี่บ่เออ
อ่า
โอ้แบบนี้ก็คักอีกแบบนึงเนาะ
กับเงินอีกสองแสน
ครอบครัวเงินอีกสองแสนครอบครัวเนาะ
ต่อไป
เฮ้ยดูลำพอยเลย
ว้ายจงลงลงจงลงลงจงลงจงชนชอ จูเลยเลยเลย นายอนจะได้จอดนะเต้ จูเลย เอาเออนายอนเนี่ยไอ้ดอนไอ้ดอนไอ้ดอนปรี ไอ้ดอนที่ยากยานั่น
ได้ได้เบิร์กโคนได้เบิร์กโคน
โอ้จู นายอนนายกนายอนนั่นขยานั่น เนี่ยกระตัวนี้แก้วตัวขยานนี่เนี่ยเนี่ยนั่น
โอ้แรงได้แรง
ได้ได้ได้จานตะดงเต้ อืม
เนาจอดมือ
อ่าเพราะว่าเพื่อนเป็นครอบครัว
เออ บ้านบ้านนี่เรียกอะไร
พวกคน
Bau nya dudung apa mâm này rồi.
มีให้นะตรงไหนนะ
โอ้
ปืนกองตะเบินเกิดไปกิน
โอ้ โอ้ตะบนนั่นเลยพอมือให้บนนั่นนะ
ส่วนมากได้
เบิ่งได้ในบ้านเด้อเฮี้ยนไหนเออลงซื้อ
ให้มันบ่
เอาเนี่ยเออ
ให้เนาะ
ไปบ่เนี่ย
นี่เป็นข้าวเจ้าเด้อลูกมาให้ข้าวข้าวหุงนะข้าวเจ้า
เอาไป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 โยกcái ăn
เอาในบ้านสี่เด้อ
เอาเอาเอา
เข้ามา
เอาเอาเอา
จัดใหญ่ ทั้งหมู่บ้านเลยรอบนี้ อย่าลืมเด้อเด้อ หาได้หรือบ่เมียน่ะ
ไหน
อ่าถ้าเราคิวเด้อเราคิว
เอาcho vô mà nó nó đúng rồi đúng rồi.
ให้เพื่อนทางไหน จัดไป ครับหน้าเข่าคองแล้วก็เงินอีก คู่ละสองแสนครอบครัวละสองแสน ครอบครัวละได้เงินไปไป ไกลบ่
เบิ่งภาพบรรยากาศน้ำกันพี่น้องเนาะ
ดีใจบ่ ดีใจบ่
ดีใจอยู่บ่ดีใจอยู่บ่
เอ
อ่า
<laughs>
เอาเอาชัด
อืมเออบัดนี้ ได้
cái co nó nhầm mà
มุดเลย เอามา เดี๋ยวเด้อ
เออมันมันเบิ่ง
เด้อตะเบิงเอา
เออ
กินได้จักเมื่อนี่เข้าเป๋าหนึงนี่กินได้จักเมื่อ
เอ้ยช่องช่อง
สอบหนึ่งสองมือ
สอบหนึ่งสองมือโอ้คือกินหลายเนี่ย
เรื่องเวลาจะบ่เข้าใจเนาะ
สองมือ สามมือ
สามมือเบิดบ่ตู้
อันนี้บ่
ด้วย
เออได้สี่ห้ามือไปแล้ว
สี่ห้ามือเนาะเออเดี๋ยวสองมือห้วยคือกินหลายเนี่ย
สี่ห้ามือได้
โดยโดย
ได้
ถือว่าไปตามรายชื่อเนาะ ตามรายชื่อ
ตามในบ้านบ้าน
ผู้ใดได้แล้วผู้ใดแล้วก็แม่นอยู่ในรายชื่อหั่นละ
กัน เจ้า ดีใจบ่ไม่ออก
ดีใจ
เอาไผ
ไอ้เหรอ
แบบในบ้านนั่นน่ะจนไปนี่มันก็คักเดือนนึงคือกัน
เออนี่จังคักจังเออจังจังจัง
จังทั่วถึงเนาะ
ตัวเต็มกัน
คนเนาะ
เจ้า
วีย่อวีมันเยอะแยะเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วบ่เออ ผู้ใดไผ
ตู้ได้แล้วตู้
ประตูได้แล้วบ่
ได้ลูกเอาเลยแบบ
เออ
โดยโดยโดย
ขึ้นเขาให้เขาสู้เขาให้
ให้เงินกระเป๋าด้วย
ลูกหลานหลานบอกลูกลูก
เออเออว่าต้องให้มันคู่กันสู่เฮียน
โดย
เฮียนไหนบัด เหลืออีกประมาณ
ไอ้เนี่ย
เบิดแล้วบ่ ในบ้านลายอยู่แล้ว
สอง
เศร้าสองอยู่นี่เศร้าสองกันบ่ เออเศร้าสองครบอ้าวเฮาขนเกินมันมีเศร้าสองคือว่ามีเศร้าสี่
เจ้าชี้ทาง แม่ไม้มันก็มี
ฮะ
ไม่ใช่แม่ใหม่
มีก็ตั้งให้คือกัน
มีให้กันเนาะเอาให้ตั้งหากเลยเขา
อ่าเจ้าหัวจักเฮียนมาสั่น ไปไป
เท่านี่ก็แม่น
โอ้
เท่านึงแม่เท่านึงก็แม่นอยู่หันตอนเราอยู่
เราบ่อยู่บ่หับแทนตอนนี้
ไป
พอตู้พอตู้ยังพันได้เนาะ อ๋อ
สองเฮียนมันบ่
สามเงินลังกันอยู่คือกัน
เออบ่อยู่กัน
พอตู้เพิ่นเด้จาน
รวมแล้วเป็นสหรัฐเนาะ
ยังพอตู้ โอ้
เอาแล้ว
หลานเอาแล้วแต่ว่าพอตู้นี่ยัง โอ้
เขาบ่ให้แล้วก็แล้ว
เออ
เรื่องตรงนี้นี่
ครอบครัว
โดยโดยครอบครัวเขาเขาเอาแล้ว
โดยโดยโดย
ครอบครัวค่อยบ่มีบ่มีก็ตาม
อย่าเพิ่งแกะตัวเลยตัวแกะเลย
ทำตรงนั้นแล้ว
สามชุดเออนี่สามชุดเอาใส่ล้อก็ได้ตัว เออแล้วก็ เออแล้วสามเฮียนนะ สามเฮียนแล้วก็เงินเฮียนได้สองแสน
สองสาม
เออสามเฮียน อ่า อ่าอันนี้ก็อันนี้ก็ค้นเกิน
ตัวครบแล้วบัตรที่นี่อ่า
เออ จังสี่มันจังได้ซื้อแนวอยากแนวกินน้ำ เฮียนมัน เออ
เนาะถือว่าทั้งเบิดทั้งมวลมีทอสิบสี่หลังคาเนาะพอ โดยเบิ้งหาอ่าอยากอยากอยากเบิ้งอันรายชื่อเพิ่นได้เนาะสิอ่านอ่าชื่อเพิ่นน่ะนะ โอ้หนึ่ง นางกองเออเท่ากองเนาะ เท่ากี้เท่าสี อ่านางอุด นางมีนางนางจอย นางเจ้า นางเคสฮะเคิดบ่เคสอ่านางเคสเท่าหัก นางพร อ่านาง ทุเนาะ
นางถูบ่
ทูอ่า โอ้อ่าอ่าเนาะขอบใจ
เริ่มเริ่มข้าวเริ่ม
เราอยู่ที่น่ะจุดงนะเราแกโยเถอะแกมองเลยห้าม
เออเพิ่นเพิ่นบอกอยู่เฮือน อ่าอ่า เอา อ่า เรียบร้อยบัดนี้ภารกิจเอาเอ้ยชมผมบักหลาคักแท้นี่ฮะ
อ่า
อ่าโอ้ยเสียดายจะได้ลูกสาวเนาะ
อ่าจังได๋บ่ตา
โอ้ย
พังบ่
ได้ชมผมนี่แหละ
ผมมาบ่
อืม เอาเนาะพี่น้องถือว่าภารกิจเอ่อในมื้อนี้ก็ถือว่าแจกจ่ายพอของก็ถือว่าสำเร็จเช็ดสิ้นเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าจังได้จังใดก็เอาไว้พบไว้พ่อเนาะ ยังได้ไปตู้คือนางเจ้าอยู่ ฮะ
เจ็บหน่อย
เจ็บหัว
เออ
เออ
มีเงินซื้อยา
ผมมีเงินซื้อยา
เออ
ได้น้ำข้าวเจ้าอยู่ที่คือนี่ ได้น้ำหมูอยู่บ่ ฮะ เพิ่นให้เฮือนละสองแสนคือนี่ได้อยู่ตัวได้บ่เออเอาเงินไปซื้อยาเด้อตู้เด้อ อืม เฮือนไม่ตู้มีจักคน
สองคน
มีสองคน
เออ เอ้ยน้อง
เอ้ยน้องเอออยู่กันสองคน
ตาย
เออ
คนละตาย
อืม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 
ลูก
เลย เอาพี่น้องเลยเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะอ่าที่ว่าแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน อ่าตะนางเนาะก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะก็ดีมุกดีใจนำชาวบ้าน อ่าตะนางเพิ่นพี่น้องเนาะที่ อ่าได้รับการช่วยเหลือเนาะจากทางพระอาจารย์เด่นดวงพี่น้องเนาะเพิ่นก็ อ่าเดินทางมาจากฝั่งไทยพี่น้องเนาะ อ่านั่นนี่แหละอ่าก็แบ่งปันความสุขเล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะ อ่าพอได้อยู่ได้กินเนะ มีแต่ว่าเนาะหากว่าผู้รักผู้ใหญ่ท่านใดเนาะอยากให้ทาง บ่าวต้าเป็นสะพานบุญให้เนาะโอกาสหน้าโอกาสในได้ขึ้นมาใหม่ก็ อ่ายินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเอ้าท้ายคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเลยเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย